สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดียามเช้าแดดออกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาหาเห็ดขมเด้อค่ะพาเขาปลาอยู่ค่ะ FC เพิ่นอยากมา
FC อยากมากครับพี่น้อง
ก็เลยมาเก็บเห็ดขมค่ะ
ก็เลยพามาเก็บก่อนพี่น้อง
ว่าสั่นก็สิไปเก็บเห็ดปวกเลยพี่น้องเอา
เมียนเอา
เก็บเห็ดขมกับเก็บเห็ดขมล่ะค่ะมา
หมูแรกครับ
จุ่มแรกแหกมัน
พิกัดเก่าเด้อพี่น้อง
พิกัด บ้านขุนไซทองค่ะ
แต่เฮ็ดก็ยังหลายอยู่ครับ
ตำบลหนองเรือ
พอได้เก็บอยู่ครับ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้อง
คนก็หลาย
เห็ดหลายโพดโพ อันนี้ก็สิบ้านแนม่วงแน่เนาะค่ะผสม
นี่ครับ เมียนหลายที่บ้านแล้วล่ะครับ
แต่ว่าบ้านก็ยังม่วงอยู่เด้อค่ะ
นี่ดอกหนึง
ฉันแม่นบ้านยังม่วงอยู่แบบนี้ก็คืองามค่ะยังม่วงอยู่เลยนี่
เอา เก็บ เฮ็ดมื้อนี้อาจสิห่างแน่เนาะพี่น้อง
บ่ห่างดอก
ห่างอยู่มันบ่ได้เป็นจุ่มเป็นโงนคือแต่ก่อนเนาะครับ
เก็บมาอะไรอยู่ เก็บมาอะไรอยู่
พุ่นดอกหนึง
มันบ่ออกจุ่มแต่ว่ามันย่าย
ฮะ เมียนนั่นแหละ พูนดอกหนึงพูนสองดอก
ดอกหน่อยที่ป้าไว้ละ
พุ่นดอกหนึงทั้งหน้าพุ่น โอ้ยดอกกะสิปักปังในเด้อพี่น้อง
เฮ็ดมื้อนี้ก็เริ่มบานแล้วค่ะ
บ้านดอกกะสิ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เอานี่ครับหมู่หนึงครับ สิถ่ายแต่หมองเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
สวยอยู่เห็ด ทางไตยังขาวอยู่
บางดอกอาจสิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง บางดอกก็ดอกใดงามก็สิถ่าย
แต่ว่าก็เก็บเอาแต่ดอกงามๆนะคะ <laughs> ดอกได้บ่ไหวก็บ่เอา บ่พอสิไปหอนเหือน
สอง ฝนตกบ่เมื่อคืน
ฝนตกเปียก
แต่ก็ตกบ่แห้งครับ
แอนแง่เลย
ในกอหญ้าครับในกอหญ้า มื้อนี้พกหมวก
ย่านฮ้อน <laughs>
บ่แม่นยานดำบ่
ย่านแดดมันแรง
เหยียบเด้อนี่
เห็นแล้วปุ่น
เอาเก็บโอ้ย ดอกงามดอกบัวเนาะพี่น้องสี
อันนี้ม่วงเลย
ม่วง นี่ สองผุนนั้นนึง เอาไปเรื่อยๆครับ บ่มาบ่ได้ครับมื้อนี้
เฮ็ดเหมิด
เฮ็ดเมิดตู้แล้วครับ
เฮ็ดผมเมิดตู้
พี่น้องอันเฮ็ดกะหมักกองหมักกองพี่น้องเอ้ย ฮิบ
งามๆเลยค่ะ
ว่าแต่บ่พอหลายพี่น้องนั่น ถึงมองเพื่อละบัดนี้คาถาเปิดป่าแล้วบัดนี้ใส่คาถาเปิดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาละ
อุ้ยม่วงๆเลยครับนี่ ม่วงงามครับ หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่ง
มาพี่
เอาพี่
อย่างมันใส่มันมาในกล่องนะคือจังได๋
แมนห่องตีตีด
แม่นมันมาในกล่องติด
แต่ว่ากูอีกแล้ว
เห็นไว้เมื่อแล้วนี่นี่มาเมืองที่ไรนี่ นี่ที่นั่นพูดเห็นบ่
เขาหูเปิดเอา
เวลามันเห็นเห็ดมันก็จิตผ่ามันก็จิจับมาเลย ขึ้นหน้าจอ เอาเก็บ อันเด้อดอกนึง หมูนี่ม่วงเมดครับกำลังจุ่มงามๆ
ม่วงงาม เลือกเอาเลยค่ะเห็ดบ่อึดดอกพี่น้อง
แม่นหมานไผหมานมันครับ
เห็ดหลายโพด ตาดีได้
ตาบอดี้บ่ได้มาครับ
<laughs>
<laughs> มาแต่คนตาดีเลยนี่
เอา
ไปเอาอย่างเลย
หน่อไม้
โอ้ เสียดายหน่อไม้พอ
มันงามเนาะ
นะว่าแต่ดูดไปเอาเห็ด มา อันใดก็เอาครับ พ่อได้มก
สาม
มีบ่
มีข้างหลังก็มี
นะ
เป็นหมูเลยจ้ะ โอ้ดอกไหม ดอกเป็น
อุ้ย
อิหยังล่ะ
ยุง
<laughs> ก็บ่เปิดกล่องยุ่งก็บ่เห็นแล้ว
เด็กข้างใน นะ
จ้าเห็นหมดแล้วจ้ะ
เอา อุ้ย คือหอดเฮ็ดปวกเนาะ
แม่น คือหอดเห็ดปวกแดงเด้ คือหอดลีลาวดีก็เลยว่าตะหมู่บ้านแม่
ทำใจสามือนี้ บ่ได้ไปดอก เฮ้ย
ดอกงามๆค่ะ
ดอก
ม่วงม่วงเอ้ยกำลังม่วงกำลังบานกำลังแสบ นี่พี่น้อง
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
มันเมินมันเมิน
มือสั่นเหรอบ่ บ่
เออกับฝนมันตกใส่เนาะ
โอ้
มันหลอดมันหลอดอยู่นี่
นั่น
เห็นบ่
สามดอกครับ โอ้แข็งดีครับ
ยังไปไหนอีกตาที่นะ
นี่สามดอกครับ
สามดอกม่วงงามๆ
สาม สี่ผุนเลย นี่
ที่ข้างหลังเขาก็มี
นะ <laughs> นี่จักดอกสามบ่
โอ้ยสี่
สี่ โอ้ย งามเลยครับ เก็บเก็บ
เก็บเลยล่ะ เผา เก็บเผาเหลว เผาเมื่อ
นี่จุ่มหนึ่งตรงม่วง
ให้
อันไตใหม่เห็นบ่ พี่น้อง ตับอีกแล้ว
ตับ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 บ่ โอ้ย กะห่างแน่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่า
อู้เนาะ
แต่สำหรับสาวกรรณิกาก็ถือว่าห่างดอก
จิ้มเลยค่ะ
พอได้เก็บค่ะ
เนียน
คนก็หลายเติบอยู่เฮ็ดก็เริ่มบ้าน เขาก็เลือกแน่เนาะค่ะ โอ้ย
อีกแล้วพี่น้อง
สว ยๆมา
งามม่วงๆครับ
เก็บเห็ดขมวันนี้เป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกาคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้ออื่นสิไปหาเห็ดปวก <laughs>
โอ้ยฝุ่นทางไหน
เร็วๆเด้อ
เป็นผืดเลย เอาเลย
ก็อยากเร็วอยู่เพราะว่า อันนี้มันแทง
คักคัก พอแต่ละมูนี่ อุ้ย
เออ
เดี๋ยวจะ เก็บเลยเก็บเลยฝุ่นดอกนึงอยู่ข้างบน
โอ้ย มันเป็นดอกอู้ตัวนี้เนาะมันเป็นเสือล่าเนี่ย
นะ
หมูตับ
เอาเลย นี่ดอกนี้เก็บก่อน
งาม นี่ตับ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 
เปิดแล้วอุ้ย
เฮ้ไปสั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ประทับใจอีกแล้วพี่น้อง
ประทับใจเหมือนเดิมค่ะ
เก็บเห็ดขมนี่
ถึงสิบ้านก็มีความสุข
เนียน
<laughs> แต่ว่าดอกซ้ำนี้ได้ค่ะแสบคนเฒ่าเพิ่นมัก โอ้
เป็นยัง เก็บจนมือวิน
เก็บจนมือวินคือเก่าแหละ คนหมานเยอะอยู่ใส่
เฮ้ย
ดอกบักอย่างงามมันหมู
อู้เอ้า เดี๋ยว
นี่
ม่วงครับ โอ้นั่นบังบังบัง
บ้านม่วง
บังไม่มากไหม
นี่เห็นบัวถ่วงขาวจานพาน
เอา งาม
นี่
เฮ้ยดอกนึง เอา
นี่พี่น้อง
มึงว่าหลายกูก็ส่องแล้วกูสิเก็บน้ำมึงเนาะ
หลายอยู่หลายอยู่
จะดอกคือ
เออ
งามค่ะ
ม่วงๆอีกแล้ว
ดอกที่ม่วงเลยเนาะ
ตั้งผุนมีแต่ปังปังอย่าง
งาม
มากับความผอมสีม่วงที่มึงว่าน่ะ
นี่
นี่ <laughs> อุ้ย
ของมันสิมา มันบ่มา หูว่าเฮ็ดงานเขาบ่มาดอก
นี่จุ่มๆครับ
มาพี่
เฮ้ย
พี่พี่พี่
โอ้ยนี่สามพุ่นเลยเห็นบ่เดี๋ยวดิกล้องบ่โฟกัสเอ้า
แม่น โฟเนี่ย
โฟแล้ว
โฟเนี่ยกล้อง
โฟแล้วจ้า
ใช่ละ
นี่อีกครับพี่น้อง
โอ้ทางในเป็นแถบอยู่พุ่น
พุ่น ข้างในเป็นแถบจักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้อง
บ่เห็นก็ต้องเห็นแหละ
มึงบรรยากาศครับเอาดูเลย จวด
โอ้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 
หมุนอย่างเดียวครับหมุนหมุนหมุน โอ้ข้างในบ่ถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง
รุดกระข้าหมวก
เอาหน่อไม้น้ำพี่น้อง
โอ้
หน่อไม้กะหลาย
น้องใหม่งามงามเหลือใจ
งามงาม เมียน
มีดหน่อยๆก็สิพยายามเอาให้ได้แหละ เอาได้คือเก่า
เอา
รุดเขามา
ดุดเข้ามาก็เห็นเห็ดน้ำเห็นหน่อไม้น้ำพี่น้อง เอาหน่อไม้ไป เห็ดไว้ถ้ากินก่อนครับหน่อไม้ก็เมิดกินล่ะ เมียก็
อันไงสิปาดได้บ่
ได้อยู่มั้ง
มีดมันหน่อย
นะ ต้องได้แหละ สามหนอครับมองนี้นี่ นี่ขันเอาหนอใหม่ขันเอาออกยากก็ใส่เวลาอีกเด้อพี่น้อง <laughs> เสือสิได้แต่ละหนอ นี่ได้แล้ว
เอ้ยสามน้องงาม
ไหนดูสิ นี่
นี่คือเกิดข้างในความที่เป็น
ขอเก็บคนเดียวนะจ๊ะ หมูนี้ นี่
เขาก็
อยู่ในก่อเนี้ยหลีอยู่พี่น้อง
งาม
คนบ่เคยเห็นน้ำ วันนี้ข้าเขาก็บ่ได้เอามา กูถือเอามาแล้วมันปวด
บัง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 
โอ้ ปังหยังอ่ะ
นี่บังใบหญ้า เฮ้ย
จะทำนี่พูดยังหนัก หาที่เราเฮ็ดหลายๆกูเฮ็ดได้หลายๆคนนะเฮ็ด
เก็บ
งามจ้ะ
ก็สิมีให้มันย่างเข้าไปเลึกๆก็สิมี
มัวแต่เปิด มองสีนังเนาะเหยียบว่าทนตัว
เฮ้ยอย่าเพชรขดเปียเบิด
สี่หาหาพุ่น
งาม ม่วงม่วงโอ้ย
บ่มีทางไปดอกเสีย มันหกเสีย
นี่ พี่น้อง
ย่างไปเป็นแฟนทั้งผู้ที่กัน
เอา
สาม
เดี๋ยวจังสี่ของงาม
แม่นก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะ
ได้หลายอยู่
ก็เลือกเอาอยู่
เนาะ โอ้ อีกหมู่หนึ่ง
กลุ่ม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 ก็เริ่มแบบว่าอันนี้แล้วเนาะ
เศร้าแล้ว ดุดปลา
เขาปลาหก
ดุดมองหกครับพี่น้อง
<laughs> โอ้ย อึ๊บ
ลูกนางปัตหาร ขักกว่าทหารเด้อพี่น้องลูกนางมือหนึ่งนิด
ว่าแต่สะกดจับ
นับบ่ได้
แต่ว่าเก็บให้ปวกกันนั่งดูดผูก เห็นไหม
เห็น
เสียบ
เป็นฝูงเพิ่นวะ
อุ้ยเป็นฝูงจีเนาะ
เอาเก็บ
อุ้ย
นี่ดิ
จะเอาทางไหนกันนะละฝูงหนึ่งพี่ฝูงหนึ่ง
มาเป็นฝูงเลยพี่น้อง
มา
อีบ
นี่หนึ่งฝูง
เฮ้ย เอา พี่เดี๋ยวฟ้าพี่น้องมึงทั้งพี่
หมายว่าฝูงเสีย
เอา
โอ้บดเนี่ย อันนี้ก็ยังได้อยู่ด้วยค่ะพี่น้อง
เห็ดมันตากแดดมันเลยเป็นสีนี่
ยังแข็งดีอยู่ทั้งไตทองยังขาวดีอยู่ค่ะเบิ่งอย่า
เงียน เอา จิ้มจิ้มอยู่
จิ้มกับจิ้มโผด ก็พอต้นม่วงนี่มันยศติงเลยเลย
เลือกบ่ได้ครับเฮ็ดมือนี่
เดี๋ยวบ่ได้จะได้เหลือกอยู่
เลือกอยู่ หากสิเลือกเอาตัวจู้มันบ่มี ต้องเอาตัวบ้านนะครับ
อันทางกลาง
เอา
มาตามมา
เริ่มเหงา
ตาสามพี่น้อง
เอา
ตาสาม
ไปไป นี่พี่น้อง เห็นบ่เนาะแดดกับแดดเปียงๆเลยครับ
แดดออกอย่างแรงอะ
เอา เก็บเลย
ได้ยัง
ได้แล้วเก็บเลย
ว่าแต่ว่าเดียวเด้อค่ะเด้อ
โอ้
หูขาด
โห เอาเก็บมา เขาไปนำบ่ได้ดอก เฮ้ย คุณดอกนึง
บ่อยากใส่หมวกเงินจังสี่เลย
เมียน
บ้างตาอยู่นั่นแหละ
มัน เขายาก
แต่ท้องเลย
โอ้ยได้เก็บได้เขาล่ะพี่น้อง
มีแห้งแล้ว
ดอกหน่อยก็สร้างมันนี่
ดอกหน่อยให้ดอกหน่อยให้แต่หนาหัก
นี่พี่น้อง
อุ้มหนึ่ง
หลังจาก นั่งกินน้ำกินทาเสร็จลุยต่อครับพี่น้อง
ลุยต่อกระตาสาม
ตาสามครับนี่
สิเต็มแล้ว
จิบจิ้มเลยมองนี้ครับ กำลังบกขมครับนี่
กำลังแซ่บ
แซ่บ
ยำง่ายน้ำเนาะ
เนียน
บ่หยาบบ่ <laughs> กำลังลี่เรือลี่เรือ
ปล่อยแซ่บแซ่บเลยนี่
ลี่เรือกลืนเลยเนาะ
เอา ลุยต่อเลยครับอุ้มหนึ่งหมูหนึ่งครับ
อุ้มนี่บักหลายเลยหลายดอกนะ จังไดกับบ่หมด เก็บจังไดกับบ่หมด ขนาดคนบักอย่างหลาย
ยางบ่ทั่วดอก เฮ้ย นี่ ดอกอาจสิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องมันอยู่ในหญ้า
นี่แหละกำลังแสบกำลังพอดีคำ
ดอกใหญ่หลายกะ
ถ้าซ้ำหมู่บ้านนี้มีแต่ดอกอีเลิง
อีเลืองแปลงว่า
บ่ฮู้
เนี่ย แปลงว่าใหญ่ๆ
ก็บอกไปสิ
หมูใหญ่ยังสีนี่เต็มเร็วครับพี่น้อง
บอก
มาพี่มาพี่ นี่
เมื่อเนี่ย
ไม่รู้
พี่น้อง
บ่มีคนเห็นอู้ทางไหนก็มี
ตับหวาน โอ้ย
อู้ทางหน้าอู้
แต่จังหารว่าตับหวาน <laughs>
ตับหวานหยังตับขมที่นี่
ตับขม
โอ้ย
เมื่อวานว่าตับขมอยู่มื้อนี้ <laughs> ตับหวาน
กล่องบางเถื่อกับบ่โฟกัสเด้อพี่น้อง
ขออภัยด้วยค่ะ เอาตรงนี้ก่อน
เมื่อนั้นเขามาบ่พอพี่น้อง
บ่ได้ซอง บ่ได้มาซองบ่ได้ต้องมาซอง
นี่ตัวจุ่มก็มี
ผุนดอกนี้ทั้งกลาง กลางนะ
ลึกซ้ำใดก็มนเนาะพี่น้อง ไปทั่วกงเลี้ยนเลี้ยนเลี้ยน เอามิมครับพี่น้อง นี่ โอ้ เฮ้ย โอ้ยเกือบห่างเนาะ ห่างมีน้ำบ่ มีอยู่
ม่วงค่ะพี่น้อง งาม เราสุบิดออกแล้วหลดอวยออกค่ะ นี่ ตอนนี้กำลังสิอวยออกค่ะ3 ตาละ ค่ะพี่น้องพอแล้ว หมานๆ3 ตาคือเก่าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามสุดยอดคือเก่า
สุดยอดเฮ็ดคือเก่าครับ
บ้านนี่กำลังงางะกำลังงามๆของตาทอง 3
นี่ของตาทอง นี่ 3
อย่าเลิก
ของยาย
ตาทองยายจะไม่กล้า
ตัวนี้ของยายกนิกา
อันนี้ของยายคณิกากับ
กับบ่าวสุวิทย์
ตาสุวิทย์ <laughs> 3 ตาคือกันค่ะ คุณภาพ
คือเก่า
คือเก่าค่ะ คุณภาพครับจอหมานหมาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะหมานหมานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว โอ้จะเป็นหวนเด้พี่น้อง
ยาวด้วยยาว
เด้อจ้านี่ยาย